Become my lesson from the brains.
เดี๋ยวเจจะมาแต่งหน้าให้ดูนะคะ นี่รองปื้นโซลาสีที่เจียใจวันนี้เดี๋ยวเจ้าเป็นสีซาวเด้อสำหรับสีผิวขาวขาวเหลืองนะเจ้า เจียชอบหน้าแบบว่ามันใบขึ้นอะมาชอบหน้าแบบว่าหน้าดรอปถ้าสมมุติว่าผิวสองสีอะแนะนำให้ใจเบอร์ 30 เจ้า แต่อันนี้ใจเบอร์ซาวเจ้าหันเปื่อนใจหน้าขนาดกันเลยใครลองใจพอง แล้วก็ตบตบไป แตะแตะไป <laughs> ห้ามลืมทาคอนะเจ้าเดี๋ยวว่าอันหน้ามันจะลอย หน้ามาขาววอกอะแต่มันขาวกำลังดีอะเออ ดีว่ะเฮ้ยได้อะทุกคนเต็ม 10 ให้ 10 เลยค่ะ ดูค่ะ เป็นไงคะ ความจริงอย่างนี้ก็เสร็จแล้วนะเนี่ย ไม่ต้องแต่งอะไรเยอะเลย เลิฟค่ะตัวนี้ ตัวนี้มันเป็น cushion นะคะทุกคนเป็น cushion เนื้อ matte เสร็จแล้วนะคะ การแต่งหน้าของเจวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำผมกันนะคะ แต่เจพูดจริงว่าเนี่ยโซลาคุชชั่นเนื้อ matte ตัวเนี้ยดีมากเลยทุกคนที่แบบว่าไม่ได้ทาแป้งเลยนะเนี่ยไม่ได้ทาแป้งเลยแต่กี้หันอยู่เนี่ยใส่ที่แขนปุ๊บแตะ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 ทาทาทานี่คือแบบโอเคอะได้เลยอะตัวนี้นะคะ หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะทุกคนของดีต้องบอกต่อค่ะ เนี่ยคนแปลมันลูกอยากลูกเย็นก็แล้วกัน
เพื่อนๆส่งเสียงดังๆหนึ่งทีหน่อยได้ไหม
ผมเจียเนี่ยเละแล้วนะคะ แต่หน้าเจียเนี่ยทุกคนยังไม่เละเลยดูหน้าสิใช้แล้วเกลี่ยง่ายด้วยนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะติดหน้าด้วยนะคะโอ้โหแบบเกลี่ยปุ๊บซึมเข้าผิวหน้าปั๊บปกติหน้าจะมันนะคะ เล่นเสร็จหน้ามันเนี่ยทุกคนแต่อันเนี้ยใช้ตัวเนี้ยดีมากเลยนะคะ มันกันแดดด้วยนะคะ แล้วก็กันเหงื่อด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างซึมซับเร็วมาก ดีอ่ะทุกคนดีมากโซลาคุชชั่นนี้นะคะ มีทั้งหมด 2 เฉดสีนะคะ เบอร์ 20 นะคะ จะเป็นผิวขาวเหลืองนะคะ แต่เบอร์ 30 นี่ก็คือสำหรับคนผิว 2 สีนะคะ ผิวขาวเหลืองเบอร์ 20 ซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาทั่วประเทศไทยเลยนะคะ แต่เบอร์ 30 นี้ซื้อได้เฉพาะช่องทางออนไลน์ของบริษัทเท่านั้นนะคะ เลิศมาก
Sola.